สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นานมากแล้วไม่ได้กินหน่อไม้ครับ วันนี้เราจะเข้าป่ากันครับ เราจะเข้าป่ากันนะครับ อันนี้ก็คือหนองน้ำนะครับ ที่ผมเคยถ่ายให้ดูนะครับ ผม นี่เราจะเข้าป่ากันนะครับ ผม จะเข้าป่ากันนะครับ จะเข้าป่าไปหาหน่อไม้กันนะครับท่านผู้ชม จะเข้าป่าหาหน่อไม้กันครับ ไม่ได้หาหน่อไม้นานนานแล้วนะครับผม วันนี้ตอนนี้หน่อไม้ก็ไม่ค่อยมีครับหายากครับ หายากมากหน่อไม้หน้าแล้งนะครับ ไปนำไป โอ้ โอ้ เป็นหน่อไม้กอใหญ่ไปดูซิมันจะมีอะไรไหมเนี่ย โอ้ก็มะขามก็โดนตัดแล้ว โอ้ตรงนี้ผมจำได้แม่จ่อยปีนขึ้นนะครับ ตรงนี้แม่จ่อยเคยปีนขึ้นนะครับท่านผู้ชม โอ้ มันไม่มีหน่อไม้ครับท่านผู้ชม
มันยาวเหรอ
มันไม่มีหน่อไม้ ไปใช้
แหนงมันยาวเหรอ
มีไหม มีไหมเอ่ย
แหนงมันหน่อมันอยู่ฝั่งนู้น
หน่ออยู่ตรงนู้นเหรอโอ้ดูท่านผู้ชมรกมากเลย
เออ
โอ้ย รกมากมากเลย
ช่วงนี้ก็กินแหนงมันนะ
อ๋อช่วงนี้ต้องกินแหนงเนาะ
ใช่
มันไม่มีหน่อเนาะ
ยามแล้งต้องกินแหนง
หน้าแล้งต้องกินแหนงเพราะมันไม่มีหน่อ
ถ้ายามฝนต้องกินหน่อใช่
มันไม่มีหน่อแรงถึงโอ้โห ปลาตัว
หน่อมาแหนงมัน
ใช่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  โอ้หน่อแหนงใหญ่อยู่พี่น้องนี่ โอ้ แหนงใหญ่อยู่เด้อ แหนงใหญ่อยู่พี่น้องอุ้ย โอ้ แหนงหน่อไม้พี่น้องอุ้ย ไม้ในกันใหญ่จน ใช่ใช่ใช่โอ้แหนงใหญ่ใหญ่ใหญ่ โถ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  โอ้
<laughs>
โอ้ได้อยู่ป่ะมันนี่ฮะ
ใช่
ได้อยู่ป่ะมันนี่ โอ้จะตกลงเตอร์เลยเบ้อฮะ
ตกฝั่งพื้น
ตกลงเตอร์คนแล้วมันนี่ฮะ
เริ่มแล้งแล้วต้องกิน แหนงมัน
จิตแหนงมันเนาะป้าพี่น้องนี่ แหนงมันก็ใหญ่นี่พี่น้อง
เออ
โอ้ แต่มันยังสั้นเนาะแหนงเนาะ มันยังสั้นอยู่เนาะอุ้ยนี่กระแหนงมันบ่ แหนงบักใหญ่พี่น้อง โอ้แหนงบักใหญ่พี่น้อง น่ะแรงหากินแกงหน่อไม้หาแหนงหน่อไม้ด้วยพี่น้องเด้อ
อันนี้มันยังบ่ยาว
ใช่อ๋อยังไม่ยาวเนาะ
เออต้องปะไว้ให้มันยาวนี่ปะไว้
ต้องปะให้มันซาวเนาะ ไหนไหน
หน่อไม้มัน
อ๋ออันนี้ก็ยังอยู่เนาะโอ้มันกำลังจะออกเนาะ
แหนงยังบ่ยาวมันกำลังจะออก
อ๋อมันกำลังจะออกโอ้ นี่พี่น้องนี่ได้สามแหนงแล้วนี่ น้ำบางอย่างบางใหญ่อันนี้มันยังสั้นอยู่พี่น้อง
มันยังสั้นอยู่
มันย่างสู่กระดุดกระดิดอยู่พี่น้อง กระดุดกระดิดอยู่ อันนี้ก็กระดุดกระดิดอยู่พี่น้องนี่
อืม
มันยังสั้นอยู่อันนั้นก็ยังสั้นเนาะ
ยังสั้นอยู่อันนั้นเออยังบ่ยาว
มันกระดุดกระดิดอยู่ตัวพุ่นก็ดี โอ้ ไป
ไปจะหน่อมัน
มีหน่อยอยู่บ่
มีหน่อใหญ่อยู่
มีหน่อยมีด้วยเหรอ
จงไว้ให้มันยาวนะ
ใช่ไหม ถ้าจงว่ามันจะยาวติ
ใช่ ไม่รู้ว่า จะเอาได้หรือเปล่า
เบลอจะเอาได้หรือเปล่าท่านผู้ชมไปเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ ใช่เนาะมันนี่ ป้าลึกเลยพี่น้อง พี่น้องลึกแท้พี่น้องเอ้ย
เนี่ยมีการปิดไว้พร้อมนะ
มีการปิดไว้ด้วยเหรอ
ยานคนเห็นเนาะ
แม่นบ่โอ้มีการแอบไว้นำโอ้สมพอ โอ้หัวบ่หัวใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ยานคนเห็นเลย
ยานคนเห็นอ๋อข้างบนมีแหนงด้วยเนาะ
ปะไว้ให้มันยาว
ข้างบนมีแหนงด้วยเนาะข้างบนเนาะ ข้างบนมีแหนงด้วยเนาะ
มี
ข้างบนมีแหนงด้วย
ขึ้นเอา
โอ้ ข้างบนมีแหนงด้วย
ก็ขึ้นนี่ขึ้นแล้วเนี่ยเพื่อขึ้นกกไม้เป็นก็ได้
โอ้ แม่นบ่ พอขึ้นก็ไม่เป็นก็ได้เนาะ โอ้
เนี่ย
โอ้อุ้ยมีหน่อใหญ่ท่านผู้ชม
เออ
หน่อใหญ่ด้วยครับท่านผู้ชม
หน่อใหญ่
ป้าโตยามนี่ก็มีหน่อบักใหญ่พี่น้อง เอาอย่างไรเนาะบัดนี้ เอาอย่างไรเนาะบัดนี้ซับอะไรเนาะ เอาไม่จ่อยเนาะ เอาไม่จ่อยซับเอาเลยแล้วเนาะ ซับเอาเลยแล้วมีอีกอยู่บ่
จักละซับนะใด
ลองซับเบิ่งเท่าที่ซับได้หั่นละ ลองซับเบิ่งเท่าที่ซับได้
จักที่ซับนะใด
ลองซับเบิ่งเท่าที่ซับได้
มันค่าตัวนี้
มันคาบ่
แม่น
เออ หาเบิ่งก่อนหาเบิ่งนี้อีกก่อน
มีปัญญาซับ
โอ้มีปัญญาซับเนาะ โอ้ ซับได้จะมาเนาะมันนี่ลุ้นไปลุ้นพี่น้องเอ้ย มาลุ้นมาลุ้นพี่น้อง จะยามฝนเนี่ยบ่ได้กินเลยเนาะอัน
เออ
อันนี้หน่อไม้อย่างอันนี้ ไผ่บ้านหรือไผ่ป่า
ไผ่บ้าน
ไผ่บ้านเนาะ ไผ่บ้านยามฝนนี่บ่ได้สนใจเลยพี่น้องไผ่บ้านนี่เมินเนาะ
บ่
พากันไปกินไอ้หน่อไม้ไล่
กินหน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไล่หน่อไม้ไอ้หน่อไม้ป่า
ไผ่ป่า
อันนี้มา
เอาใส่เอาไว้จักโต๊ะ
เอาไว้จักเตาะเนาะ
แม่น
โอ้ เอาไว้จักเตาะพี่น้องเอ้ยมาลุ้น เอาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ผู้เจ้าได้อยู่บุ
จะได้ไหม
โอ้ ผู้ เอาลุ้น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  ลุ้นลุ้นพี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ยคันได้สนอนเดียวเนี่ยกับพ่อแกงเนาะ
แน่ใช่เนี่ย
คันได้กับพ่อแกง
มันเข้าไม่ได้
เออ ต้องเอาด้านเฉียงเอาเนาะ ต้องเอาด้านเฉียงเอาเนาะ ลองสับเอาด้านเฉียงเอาเนาะ ลองสับด้านเฉียงเอาไหวไหมไม่จอย
มันไม่ได้
ไม่จอยจะปีนแล้วเด้อ แม่จอยจะปีนแล้วเด้อ แม่จอยจะปีนแล้วเด้อ นั่นนั่นนั่นนี่ได้อีกแล้วพี่น้องนี่ ได้อีกแล้วนี่แหนงนึงพี่น้อง ได้อีกแล้วแหนงนึงพี่น้องเอ้ย
พูดกันนี่ไง
มีด้วยเหรอ แต่มันสูงนะสิ
โอ้ย
มันสูง
สูงกระเป็นเลยคนขึ้นกกไม้เป็นอยู่
โอ้ยอย่าประมาทเด้อยังบัณฑิตยังรู้พลาดนางป่ายังรู้พัง
ขึ้นกกไม้ก็เป็น
เบิ่งนกพี่น้องไปแล้วผู้ใด
ขึ้นกอไม้ก็ได้
ผู้ใดพี่น้องระวังเด้ออย่าตกลงมาเด้อคอยรับผิดชอบมีใดเด้อ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วผู้เอา ระวังเด้อจับดีๆเด้อจะเฮอสะดุแสดงจกลงมาเจ็บเด้อ
ส่องเบิ่งแหนงมันนะ
แม่นบ่
ส่องเบิ่งแหนงมัน
ส่องเบิ่งบ่ โอ้
รู้สึกเงาเหรอ
บ่ย่านเลยบ่ ระวังได้สูงแท้
เงาเหรอ
ดูท่านผู้ชมประมาณ3 เมตรจากพื้นนะครับท่านผู้ชม ป้าปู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  ปูปูปูพี่น้อง นี่พี่น้อง พี่น้องนี่นะอันนี้พื้นนะครับท่านผู้ชมอุ้ยหล่นลงมาแล้วท่านผู้ชมมาเริ่มเทิมเลย อันนี้พื้นนะครับท่านผู้ชม พื้นนะครับ นู่นครับแม่จ่อยครับ แม่จ่อยกู แม่จ่อยกูโอ้ยปวดแล้วปวดแล้วพี่น้อง
มันอยู่แต่ในกอหัวเอาไปได้
โอ้ยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่เอา
มันอยู่เนอโพ
ไม่ได้ก็ไม่เอาอันตราย อันเดอร์ตีนเจ้าก็เป็นแนงมาได้ฮะ อันเดอร์ตีนเจ้าก็เป็นแนงได้ฮะ อันเดอร์ตีนเจ้าก็เป็นแนงได้ อันเดอร์ตีนเจ้าก็เป็นแนง อันเดอร์ตีนเจ้าก็เป็นแนงได้ไม่จ่อยเอ้ยได้หาแนงมันฮะอันเดอร์ตีนฮะ อันได้หาแนงมันฮะ
เอาเลิกอ่ะ
อันได้หาแนงมันฮะ ไม่ขยับขึ้นไปอีก ขยับขึ้นไปอีกพ่นพ่นพ่นอันนี้น้อยนะ
เออ
สองแหนงอยู่น้ำเดียว สองแหนงอยู่น้ำเดียว
มันอยู่ในตัวนะคะ
นกพี่น้องปุ๊ ยำฝนนี่เมินเมินยำแรงมาแล้วมาปีด <laughs> มาบืนกอไผ่ มาบืนกอไผ่พี่น้องเออบุงแหนปู ปูเอา
เอากอมาสับมัน
มาลุ้นตัวนี้เป็นจักไรอยู่บุนี่ มาลุ้นตัวนี้มันนี่ มาลุ้นตัวนี้
มันเอาไม่ได้ดอก
จักเอาเดี๋ยวเลิกเอาเสียมซับมา
เพราะว่ามันต้องรอให้มันยาวขึ้นมาพี่นะ
เหรอ มันถึงจะเอาได้ใช่ไหมห่
ใช
รือไม่ก็สับได้เฉพาะยอดมันเนาะ
เออ
หรือไม่ก็ได้สับได้เฉพาะยอดมันเนาะ
จับมาได้
เพราะว่าดูสิครับท่านผู้ชม
อืม
ท่านผู้ชมดูสิครับเนี่ยโอ้ยดูสิครับเนี่ย
มันเอาไม่ได้มันต้องรอยาว
ดูสิ
อีกจักหน่อย
หมอ ไหนลองถือให้มาหาดูสิมาหาลองสับดู ให้ได้ให้ดูให้ตรงนะ เนี่ยครับท่านผู้ชม
เออนั่นแหละ
เนี่ยครับหน่อขนาดนี้นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ สับขนาดนี้ก็ได้มั้งอยู่เนาะ ลองเบิ่งบ่
ไม่ได้ มันก็ได้สั้นโพด
มันก็ไม่สั้น มันก็ได้อยู่นะ มันก็ได้อยู่นะ มันหน่อใหญ่มากท่านผู้ชม ได้อยู่เนาะ ลองสับ ลองสับเบิ่งเนาะ
เออ
นี่
เออ สับเลย ถ้าจะสับก็สับเลย
นี่เด้นี่ โอ้โห
สับข้างๆ เอานะ เสียมเฮามันเข้าอยู่ เออ แล้วก็เอาด้ามมันสับๆ ไปจักหน่อยแล้วก็เอาด้ามมันงัดนะ
อ๋อ ด้ามมันงัดนี่บ่ โอ้ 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 เดี๋ยวจะหักเด้อ แม่จอยอุตส่าห์เซิงไว้
<laughs>
แม่จอยอุตส่าห์เซิงไว้
เออ เอาด้าม เอาเปลี่ยนเอาด้ามมันงัดมานี่
อันนั้นมันงัดเนาะ โอ้ แต่จะเห็นอัน เห็นแหนงมันเนาะ
เออ เปลี่ยนเอาด้ามมันงัด มันจังค่อยลง มันงัดเครื่องกลางนะ
มันยังหนาอยู่ไม่จอย มันยังหนาอยู่เนาะ มันยังหนาอยู่ เดี๋ยวลองสับอีกข้างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวลองสับอีกข้างหนึ่ง อุ้ย มาสับหน่อไม้พี่เนาะ โอ้ย ไปเต็กกันเถอะเฮ้ย กินเนื้อไปเต็กละ ก็จะได้แล้วมั้ง ไหนลอง
งัดไปทางพู้น
โอ้ มันยากมากเลยท่านผู้ชม โอ้ โอ้ย โอ้ย แน่น แน่นจังเลย แน่นมากท่านผู้ชม แน่นมากท่านผู้ชม
ตั้งแต่มันจะได้สั้นโพด
ไม่อยู่
เออ มันใกล้จะขาดแล้วอะ นั่นแหละ มันก็ได้สั้นเกินไป
ไม่ใช่ เสียดายเนื้อมันเนาะ เดี๋ยวรุดระเบิด รุดละ รุดละ
ขาดแล้ว ขาดแล้ว
รุดละ รุดละ
ขาดแล้ว
อี รุดละ รุดละ โอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
ทันแล้ว เฮ้ย
เอาดำมันงัดบัน
เอาทำมันงัดก่อน
ดำมันงัด
เอามืองัดเดี๋ยวเนาะคือหลับลุดมันอยู่
โอเคขาดแล้วขาดแล้วงัดลงมา เอาดำมานานงัดตะก้อน
หลุดแล้วหลุดแล้ว
อ๋องัดลง
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ได้ไหม
โอ้ยหลุดแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
สุดยอดเก่งมากเลย
สวยสวยสวย โอ้
เก่งมากเลยท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมกว่าจะได้
ดู
โอ้
กว่าจะได้นะ
ใหญ่โตมโหฬาร เดี๋ยวเราไปหาต่อกันที่ อีกป่าหนึ่งนะครับ ไปดูที่อีกป่าหนึ่งนะครับ ว่าจะมีไหมครับหน่อไม้นะครับ ไปดูหน่อไม้กันนะครับ ไปดูอีกป่าหนึ่งนะครับ ผม จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะครับ ไปต่ออีกเข้าอีกป่าหนึ่งนะครับ หน่อไม้หน้าแล้งนะครับ ท่านผู้ชมครับ เข้าไปอีกป่าหนึ่งหน่อไม้หน้าแล้งนะครับ เข้าป่าหน่อไม้ครับ หน่อไม้หน้าแล้งนะครับ รกมากเลย ทางเข้ารกมากเลย รกมากเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องเลี่ยงไปอีกทางหนึ่ง เผื่อมันจะได้ กว้างขึ้นอีกนิดนึงนะครับจะได้โล่งอีกหน่อยครับ เข้าป่า นะครับ ดูหน่อไม้หน้าแล้งนะครับท่านผู้ชม ดูหน่อไม้หน้าแล้งนะครับ จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปดูหน่อไม้หน้าแล้งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้งหาหน่อไม้มันหายากนะครับท่านผู้ชม หน่อไม้หายากนะครับ แล้วก็เราต้องมาสำรวจดูนะครับ ดูมาสำรวจดูหน่อไม้หน้าแล้ง จะมีหรือเปล่าเนาะ จะมีหรือเปล่าเนาะ หน้าแล้งนี่ไม่ค่อยมีหน่อไม้นะครับ เนี่ยครับ เพราะว่าเขาโตเป็นลำหมดแล้ว เขาโตเป็นลำหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม เขาโตเป็นลำหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับ เขาโตเป็นลำหมดแล้ว เขาโตเป็นลำหมดแล้วนะครับ เขาโตเป็นลำหมดแล้ว อุ้ย อุ้ย หนาม หนาม หนามเยอะมาก หนามหลายขนาดพี่น้องเอ้ย หนามหลายขนาดพี่น้อง โอ้ โอ้ กอใหญ่ใหญ่ กอใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย มนุษย์ กอใหญ่จนว่า โอ้ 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 กอใหญ่โพดใหญ่โพ แต่ยามนี้มันบ่มีหน่อแล้วครับเด้อ ยามนี้มันบ่มีหน่อแล้วครับเด้อ แหนงก็บ่มีเด้อพี่น้อง แหนงก็บ่มี โอ้ อันนี้ก็อยู่ในสวนของลูกพี่ลูกน้องนะครับ ในสวนของลูกพี่ลูกน้อง อุ้ย กอไผ่สูงนะครับผม หน่อสูง หน่อเตี้ยบ่มีเด้อพี่น้อง หน่อเตี้ยไม่มี โอ้ย หมดแล้ว โอ้ หมดแล้ว หมดแล้ว โอ้ บ่มีครับ หน่อไม้บ่มีเลย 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 สวนก็รกๆ สวนก็รกขนาด สวนก็รกขนาดเลย โอ้ โอ้ บ่มีแฮะ บ่มีครับพี่น้อง ไม่มีเลยนะครับ ที่กอนี้ไม่มีนะครับ ที่กอนี้ไม่มีนะครับ ที่กอนี้ไม่มีเลยนะครับ โอ้ แล้วกอนู้นล่ะเป็นยังไงบ้าง มีไหมเนาะ หน่อไม้หน้าแล้งหายากครับผม ไม่ค่อยมีนะครับผม หน่อไม้หน้าแล้งไม่ค่อยมีนะครับ หน่อไม้หน้าแล้งครับผม หน่อไม้หน้าแล้ง ไม่มีเลยครับ โอ้ย รกมาก หน้าฝนนี่คงจะมีแต่ไผ่คือเต็มเลยนะท่านผู้ชม นะครับ หน้าฝนคงจะมีแต่ไผ่เต็มเลยนะครับ คงจะมีแต่ไผ่เต็มเลย อันนี้หญ้า อันนี้เรียกว่าหญ้าคมปลายนะพี่น้องเด้อ มันบาดแข้งบาดขานะครับเด้อ จะต้องระมัดระวังด้วยครับเด้อ จะต้องระมัดระวัง มันจะบาดแข้งบาดขานะครับ โอ้ ขนาดขะแหนงก็ไม่มีครับท่านผู้ชม อ๋อ แขนงก็โดนหักเอาไปแล้ว <laughs> ขนาดแขนงก็โดนไปหักนะครับยกเว้นแต่แขนงยาวนะครับ แขนงสั้นนี่โดนหักไปแล้วนะครับ เนี่ยครับเพราะว่าหน้าแล้งมันไม่มีหน่อไม้นะครับ เนี่ยครับเพิ่งจะโดนหักไปครับผมหมาดๆเลยนะครับ เพิ่งจะโดนหักไปหมาดๆเลยนะครับ อันนี้ก็ของลูกพี่ลูกน้องกันนะครับผม ของลูกพี่ลูกน้อง แขนงเพิ่งโดนหักไปครับอ๋อยังเหลือแขนงสั้น ยังเหลือแขนงสั้นนะครับ ยังเหลือแขนงสั้นครับท่านผู้ชม นี่แขนงนี้โดนหักไปแล้วครับเนี่ยสดๆน่าจะวันนี้เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะวันนี้เลยครับผม น่าจะโดนหักไปเมื่อวันนี้นี่เองนะครับ อ๋อแขนงนี้ก็โดนหักไปแล้วนะครับ อือฮึ อือฮึ เพราะว่าช่วงนี้หน่อไม้หายาก หน้าแล้ง ไม่มีนะครับ ไม่มีเลย ไม่มีเลย อือฮึ ไม่มีเลยนะครับ ไหนดูก้อนไหนกูดูก้อนนี้สิ มีไหมเอ่ย โอ้โหลาคุจิล้อก็เยอะแยะเลยนะ นี่ครับลาคุจิล้อ เต็มไปหมดเลยนะครับ ลาคุจิล้อเต็มไปหมดเลย นะครับ โอ้ ทางเข้ารกมากครับท่านผู้ชม โอ้รกจริงๆเลย รกมาก โอ้ โอ้ รก รกรกรก โอ้ยรกมาก รกมากเลยท่านผู้ชม รกมากเลยครับท่านผู้ชม ก้อนหน่อไม้รกมากเลยครับ ก้อนหน่อไม้รกแต่ไม่มีหน่อไม้นะครับ ก้อนหน่อไม้รก แต่ไม่มีหน่อไม้นะครับ หาหน่อไม้หน้าแล้งจะยากหน่อยนะ เนี่ยครับผม โอ้ โอ้ รกมากรกชัดจริงๆเลย รกชัดมาก เลยนึกถึงบทพระบาลี อันโตชะตาปหิชะตานะครับ ต้นไม้มันรกชัด กอไผ่มันรกชัดใครจะสะสางได้คนไหนสะสางได้คนนั้นจะพ้นจากทุกข์ เขาเปรียบกอไผ่น้ำไผ่เนี่ยเหมือนกับตัณหา ถึงที่ลึงร้อย สัตว์โลกอยู่นะครับผม ที่ลึงร้อยสัตว์โลกสัตว์โลกจะยากจะหลุดพ้นได้นะครับถ้าติด อันนี้แหนงจะเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชมจะเป็นแขนงเล็กครับ แขนงเล็กนะครับผม แขนงเล็กนะครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ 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 มีแต่กอไผ่ มีแต่กอไผ่ แต่ไม่มีหน่อไผ่นะครับ ดูครับตอนนี้ครับผม เหมือนเขาจะไอ้นั่นแหละ นะครับ รกมาก รกมากเลย โอ้ รกจริงๆ โอ้ รกมากเลยครับท่านผู้ชม ออกไงเนี่ย ออกทางไหน เข้าได้แต่ออกไม่ได้คราวนี้ ทางนี้น่าจะได้เนาะ ทางนี้น่าจะได้นะครับ ครับผม โอ้ โอ้ รก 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 โอ้ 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 โอ้ย รก โอ้ โอ้ หนามหนา หนามหนา หนามเยอะ โอ้ หนามหนา หนามเยอะท่านผู้ชม โอ้ย รกนะครับผม รกมากเลย ออกดีกว่า โอ้ย นะครับ ออกดีกว่าครับ โอ้ มีแต่รอยขุดจิล้อ เต็มไปหมดเลย ดูครับ หนามมันรกมาก หนามมันรกมากเลยนะครับ เต็มไปหมด โอ้ ต้นมะม่วงหิมพานต์ก็มีนะครับ ต้นมะม่วงหิมพานต์ โอ้ย เดินแป๊บเดียวก็ปวดเอวแล้ว โอ้ เดินแป๊บเดียวก็ปวดเอวแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ออกดีกว่า ไม่มีหน่อไม้ ไม่มีหน่อไม้นะครับ กลับบ้านครับผม กลับบ้านแล้วครับท่านผู้ชมครับ กลับบ้านครับผม หน่อไม้ไม่มี โอกาสหน้าพบกันใหม่หน่อไม้นะ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับผม